สุดยอด 5 อันดับเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่โหดที่สุดในโลก อันดับที่ 5 A129 Agusta A129 เป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาที่ใช้ต่อสู้รถถังและปฏิบัติการโจมตีทางทหาร A129 เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ออกแบบและสร้างขึ้นมาทั้งหมดในประเทศยุโรป A129 เครื่องนี้สามารถทำการบินได้ทั้งกลางวันกลางคืนรวมถึงสภาพอากาศทุกสภาพ มีใบพัดหลัก 4 ใบที่สร้างด้วยไฟเบอร์กลาสและออกแบบให้ทนต่อแรงกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตร ส่วนโครงสร้างของลำตัวก็สร้างจากวัสดุคอมโพไซต์มากถึง 70% อันดับที่ 4 EuroCopter Tiger Tiger Helicopter ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็น 2 แบบหรือ 2 ชนิด คือแบบต่อสู้รถถัง HAC Model สำหรับฝรั่งเศส และ UHT Model สำหรับเยอรมัน และถูกใช้ทำการสนับสนุนในการรบ เฮลิคอปเตอร์ Tiger สร้างขึ้นโดยบริษัท Eurocopter ซึ่งประกอบด้วย Daimler Chrysler Aerospace ของประเทศเยอรมนี เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ Tiger สามารถติดอาวุธได้จำนวนมาก ไว้ประกอบภารกิจทั้งกลางวันกลางคืน ทุกสภาพอากาศ มีระบบอาวุธที่ทันสมัย พร้อมสำหรับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อันดับที่ 3 Mi28N เฮลิคอปเตอร์ Mi28 สามารถบินได้ด้วยความเร็วถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถบินถอยหลัง บินไปข้างหน้าได้ถึงความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบป้องกันกระสุนสำหรับห้องนักบิน และห้องเจ้าหน้าที่ส่วนหน้า สามารถทนกระสุนขนาด 7.62 และ 12.7 มิลลิเมตรได้ มีปีกเล็กๆ รูปหลังเล็กน้อย อยู่ตรงกลางลำตัว นอกจากนี้ใบพัดหลักยังทำจาก Composite Material ประกอบด้วยใบพัด 5 ใบ และใบพัดหางประกอบด้วยใบพัด 4 ใบ ประกอบกันเป็นลักษณะรูปตัว X อันดับที่ 2 Black Shark Ka 50 Black Shark เป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัย มีความคล่องตัวสูง ใช้ในการรบและสนับสนุนการรบระยะใกล้ ที่ปีกมีจุดสำหรับติดอาวุธอยู่ 4 จุด ข้างละ 2 จุด ที่ปลายปีกจะติดตั้งอาวุธตอบโต้ข้าศึก มีระบบป้องกันกระสุนอยู่รอบห้องนักบิน ซึ่งสามารถป้องกันกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตร นอกจากนี้เจ้า Black Shark ยังเป็นเฮลิคอปเตอร์เครื่องแรกที่ติดตั้งระบบการดีดตัวของนักบิน ซึ่งให้นักบินสามารถหนีออกมาได้ทุกระดับความสูง อันดับที่ 1 Apache AH-64D Longbow เจ้า Apache Longbow นี้เป็นเฮลิคอปเตอร์เพียงเครื่องเดียวที่ประจำการอยู่ในประเทศสหรัฐ ที่มีสมรรถนะในการตรวจจับ แยกแยะ จัดลำดับความสำคัญในการกำจัดข้าศึกหรือเป้าหมายได้ด้วยตนเอง มีความสามารถเหนือข้าศึกด้วยระบบการยิงที่ใช้ระบบเรดาร์ควบคุม มีระบบเลเซอร์ อินฟราเรด และระบบไฮเทคต่างๆ รวมถึงระบบการค้นหาติดตาม และโจมตีรถถังหรือเป้าหมายอื่นๆ สามารถติดตั้งจรวดระบบเลเซอร์นำทาง Hellfire 16 ลูก และจรวด 70 ถึง 76 มิลลิเมตร ปืน 30 มิลลิเมตร กระสุนแรงดันระเบิดสูงถึง 1,200 นัด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่โหดมากที่สุดในโลกณเวลานี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน